ทุเรียนเริ่ม พัฒนาการ ตอนแรกเอามาต้นเล็กๆนะครับ ต้นขนาดเนี้ย ตอนแรกเอามา เนี่ย ความ ขนาดของลำต้นขนาดเนี้ยเล็กๆเนี่ยประมาณเนี้ย โตแล้วนะครับ นิ้วโป้งแล้ว ทุเรียนดินทรายก็อย่างนี้แหละครับ ไปเปรียบเทียบกับ ทุเรียนที่มีร่มเงาไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ของเรานี่ สู้แดด นะครับ เขาเรียก ไม่มีกลางสแลนให้ สู้แดดสู้ลม นะครับ ยอดเราก็เอาไว้ยอดเดียวเดี๋ยว ใบอะไรต่างๆจะได้เลี้ยงต้นนะครับ รอให้เขา มีเยอะสักหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเราไม่แต่งก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ก็จะแข่ง แข่งมากับยอดนะครับ ก็ เลี้ยงไปก่อนนะครับ จะได้เอาใบ เอาใบเลี้ยงต้น กิ่งเขากิ่งเขาเสียทางเลย เราไม่ได้แต่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนของดรกรสุขเกษมนะคะ ทุกๆวันนะคะก็ จะอยู่สวนนี้นะคะ เพื่อดูแลทุเรียนนะคะ แต่ละวันก็จะมีการ ถางหญ้านะคะ ถางหญ้าออกจากต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็ทุกๆสิบห้าวันเราก็จะมีการหยอดโคนต้นทุเรียนนะคะ ทุกๆสิบห้าวัน แล้วก็ใส่ปุ๋ย เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีการบินโดรนสามวันครั้งค่ะ เนี่ยก็เป็น ผลการดูแลนะคะ ที่เราดูแล ต้นทุเรียนนะคะ เพราะเราเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ ในการดูแล นะคะ ผลผลิตเราดีขึ้นนะพี่เนาะ
ใช่จ้ะ
เนี่ยเริ่มแตกยอดออกแล้วนะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยน
ลูกค้าท่านไหนเกษตรกรท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์เรานะคะ โทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ค่ะ พี่เอฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
จ้าศูนย์หกสี่เจ็ดสามเก้าสี่แปดสองสองนะคะ
ค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อโทรมาได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ได้ไหม
เอออาดีนิกกี้
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วย